ไปได้ยังไงครับ ที่บริษัทใหญ่ ๆ แห่งหนึ่งเนี่ยรายได้รวมหายไปเกือบ 10%แต่กำไรสุทธิกลับโตสวนทางขึ้นมามากกว่า 30%
ฟังดูไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ใช่ครับ คือตัวเลขที่มันดูขัดแย้งกันสุดขั้วแบบนี้ ปกติแล้วมันต้องมีเรื่องราวเบื้องหลังที่น่าสนใจซ่อนอยู่แน่นอน
และเรื่องราวที่ว่านี้ก็คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลยค่ะ เราจะมาถอดรหัสผลประกอบการล่าสุดของ DOHOME หนึ่งในยักษ์ใหญ่ค้าปลีกวัสดุก่อสร้าง และก็ของแต่งบ้านของไทย
โดยเราจะใช้ข้อมูลตรงจากคำอธิบายของฝ่ายจัดการสำหรับไตรมาส 3 ปี 2568 ที่ผ่านมานี่เองครับ เป้าหมายของเราก็คือการแกะรอยให้เห็นภาพชัดๆ เลยว่าท่ามกลางพายุเศรษฐกิจที่ใครๆ ก็บ่นว่าหนักหนาเนี่ย DOHOME ต้องเจอกับอะไร แล้วพวกเขาใช้กลยุทธ์แบบไหนถึงสามารถพลิกเกมจากรายได้ที่หดตัว ให้กลายเป็นกำไรที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งได้ เราจะมาหาคำตอบกัน เอาละครับ ก่อนจะไปดูว่าพวกเขาทำได้ยังไงนะ เรามาปูพื้นให้เห็นภาพใหญ่กันก่อนดีกว่า ว่าในไตรมาสที่ 3 ที่ผ่านมาเนี่ยสนามรบที่DOHOME ต้องสู้อยู่มันหน้าตาเป็นยังไง มีปัจจัยลบอะไรเข้ามากระทบบ้างครับ
ในรายงานระบุชัดเจนเลยค่ะว่ามีมรสุมเข้ามาพร้อมกัน 3 ลูกใหญ่ ๆ เลย ที่กระทบกำลังซื้อแล้วก็ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคโดยตรง
3 ลูกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ลูกแรกเป็นเรื่องเฉพาะพื้นที่ แต่ก็ส่งผลกระทบไม่น้อยเลย ก็คือความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งแน่นอนว่าทำให้บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยของลูกค้าแถบนั้นเนี่ยซบเซาลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อ๋อ เป็นปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้เลยจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มาเจอลูกที่ 2 ซึ่งเป็นเรื่องของฤดูกาล
ฤดูกาล
ค่ะ ไตรมาส 3 บ้านเราก็คือฤดูฝนเต็มๆ ซึ่งเป็นช่วง low season ของวงการก่อสร้างอยู่แล้วโดยธรรมชาติ โครงการต่างๆ ก็จะชะลอตัวลง การซ่อมแซมต่อเติมบ้านก็ทำได้ไม่ค่อยสะดวก
อืม จริงด้วยครับ
และลูกสุดท้ายเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่เราก็รู้กันดี ก็คือหนี้ครัวเรือนที่ยังคงสูงลิ่วมันเหมือนเป็นแบบว่าเป็นโซ่ตรวนที่ถ่วงกำลังซื้อของผู้บริโภคทางประเทศมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
โอ้โห เรียกว่าเจอทั้งปัญหาเฉพาะจุด ปัญหาตามฤดูกาลแล้วก็ปัญหาใหญ่ระดับประเทศเข้ามาพร้อมกันเลย แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ย มันสะท้อนออกมาในตัวเลขรายได้ชัดเจนแค่ไหนครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ รายได้รวมในไตรมาส 3 ปี 2568 ปิดไปที่ 6,832.94 ล้านบาท
ครับ
ลดลงไป 9.0%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า
9%
ใช่ค่ะ ซึ่งในรายงานชี้ว่าสาเหตุหลักเลยนะ มาจากการลดลงของรายได้จากสาขาเดิม หรือ same store sales growth ตัวเลขนี้เป็นเหมือนสัญญาณเตือนที่บอกตรงๆเลยว่ากำลังซื้อในภาพรวมมันหดตัวลงจริง ๆ
เข้าใจเลยครับว่าเจอศึกหนักรอบด้านจริง ๆ แต่ ในเมื่อตัวเลขรายรับมันฟ้องว่ากำลังซื้อหดตัว แล้วกำไรที่เพิ่มขึ้น 32.4%นี่ มันมาจากไหนกันแน่ครับ เหมือนมีมายากลซ่อนอยู่เลย จุดแรกที่พวกเขาเริ่มเสกเงินขึ้นมาคือตรงไหนครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ นี่คือหัวใจของเรื่องเลย เพราะมันไม่ใช่มายากล แต่เป็นการบริหารจัดการภายในที่เฉียบคมมากๆ เรามาเริ่มที่กลยุทธ์แรกที่เห็นผลชัดเจนที่สุด นั่นก็คือการทำให้อัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross profit margin สูงขึ้นค่ะ
อัตรากำไรขั้นต้น อ๋อ หมายถึงกำไรที่ได้จากการขายสินค้าโดยตรงก่อนหักค่าใช้จ่ายอื่นๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ตัวเลขนี้ขยับจาก 16.4%ในปีก่อน
16.4
มาอยู่ที่ 17.7%ในปีนี้ค่ะ
โห เพิ่มขึ้นมา 1.3%เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งการเพิ่มขึ้นมา 1.3%เนี่ย อาจจะฟังดูไม่เยอะนะคะ แต่เมื่อคูณกับยอดขายระดับหลายพันล้านบาทแล้ว
อ๋อ
มันสร้างความแตกต่างมหาศาลให้กับตัวเลขบรรทัดสุดท้ายเลยค่ะ
แต่ที่น่าสงสัยคือ ในภาวะที่เศรษฐกิจไม่ดี การแข่งขันน่าจะรุนแรงมาก ทุกคนน่าจะต้องลดราคาเพื่อดึงลูกค้าไม่ใช่เหรอครับ การไปเพิ่มอัตรากำไรสวนกระแสแบบนี้ มันทำได้ยังไง
ตรงนี้แหละค่ะที่น่าทึ่งมาก ในรายงานระบุไว้คำหนึ่งที่สำคัญมากเลย คืออัตรากำไรดีขึ้นในสินค้าทุกกลุ่ม
ทุกกลุ่มเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันบอกเราว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่สินค้าตัว 2 ตัวขายดี แต่มันคือการปรับกลยุทธ์ในภาพรวม อาจจะมาจากการปรับส่วนผสมของสินค้าที่ขายหรือ product mix ไปเน้นสินค้า house brand ที่ตัวเองผลิต แล้วก็ควบคุมต้นทุนได้ดีกว่า มี margin สูงกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
หรืออาจจะมาจากอำนาจต่อรองกับซัพพลายเออร์ที่แข็งแกร่งขึ้นทำให้ได้ต้นทุนสินค้าที่ถูกลง นี่คือการบริหารจัดการเชิงรุก ไม่ใช่แค่การตั้งรับเฉยๆค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือแทนที่จะไปสู้สงครามราคา ซึ่งมีแต่จะทำให้เจ็บตัว ก็หันมาโฟกัสกับการบริหารต้นทุนสินค้า แล้วก็เลือกขายของที่ทำกำไรได้ดีกว่าเดิม ฉลาดมากครับ แล้วนอกจากกำไรต่อชิ้นที่ดีขึ้นแล้ว ยังมีอะไรอีกบ้างครับ
กลยุทธ์ที่ 2 คือการรัดเข็มขัดค่ะ แต่เป็นการรัดเข็มขัดอย่างมีศิลปะ
รัดเข็มขัด
ค่ะ พวกเขาสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร หรือที่เรียกกันว่า SG&A ให้ลดลงได้ถึง 2.9%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งในสถานการณ์ปกติ การลดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ทำได้ยากมากนะคะ เพราะมันมีค่าใช้จ่ายคงที่อยู่เยอะ
ในรายงานระบุว่า ลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพนักงาน ค่าคอมมิชชั่น แล้วก็ค่าจัดส่ง เอ๊ะ แต่การลดค่าใช้จ่ายพนักงานกับค่าคอมมิชชั่นนี้ มันเป็นดาบสองคมหรือเปล่าครับ การทำแบบนี้ไม่เสี่ยงกระทบขวัญและกำลังใจของพนักงานขาย จนอาจจะส่งผลเสียต่อยอดขายในระยะยาวเหรอครับ
เป็นข้อสังเกตที่แหลมคมมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นความเสี่ยงที่ผู้บริหารต้องชั่งน้ำหนักอย่างดีเลย คือการลดลงนี้อาจไม่ได้หมายถึงการลดเงินเดือนหรือปลดคนงานเสมอไปนะคะ แต่อาจมาจากการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงาน
อ๋อ
เช่นการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย หรือการปรับโครงสร้างทีมให้กระชับขึ้น ส่วนค่าคอมมิชชั่นที่ลดลงก็อาจเป็นผลโดยตรงจากยอดขายที่ลดลงอยู่แล้ว และค่าจัดส่งที่ลดลงก็สะท้อนถึงการบริหารจัดการด้านโลจิสติกที่ดีขึ้น มันแสดงให้เห็นถึงวินัยทางการเงินที่เข้มข้นในทุกรายละเอียดจริง ๆ ค่ะ
เรียกว่าทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายออกไปต้องถูกตรวจสอบอย่างละเอียดเลย แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งต้นทุนก้อนใหญ่ที่ลดลงอย่างน่าตกใจ คือเรื่องของดอกเบี้ยใช่ไหมครับ
เป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบมหาศาลเลยค่ะ และเป็นกลยุทธ์ที่ 3 ที่เห็นผลชัดเจนมาก ๆ ต้นทุนทางการเงินของบริษัทลดลงถึง 31.6%
31.6%เยอะมากนะครับ มันมาจากไหนบ้างครับ คือโชคดีที่ดอกเบี้ยนโยบายลดลง หรือว่าเป็นการบริหารจัดการของบริษัทเอง
มาจากทั้งสองส่วนประกอบกันเลยค่ะ
ครับ
ส่วนแรกคือปัจจัยภายนอกอย่างที่ว่า คืออัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ปรับลดลงทำให้ต้นทุนการกู้ยืมโดยรวมถูกลง แต่อีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กัน และแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของบริษัทเลยก็คือ การที่พวกเขาลดภาระหนี้สินที่มีต่อสถาบันการเงินลงเองด้วย
อ๋อ เป็นการจัดการเชิงรุกจากภายใน
ใช่ค่ะ เงินที่ประหยัดได้จากค่าดอกเบี้ยจ่ายก้อนนี้ มันวิ่งตรงไปบวกเพิ่มในบรรทัดกำไรสุทธิแบบเต็มๆเลย
พอเอาภาพทั้ง 3 กลยุทธ์นี้มาต่อกันนะ ทั้งการเพิ่มมาจิ้นสินค้า การคุมค่าใช้จ่ายแบบสุดๆ แล้วก็การลดภาระหนี้สินเพื่อลดดอกเบี้ย ภาพมันชัดขึ้นมาทันทีเลยครับว่ากำไรที่โตสวนรายได้มันไม่ได้มาจากมายากลจริง ๆ แต่มันเหมือนกับการขับรถขึ้นเขา ในขณะที่น้ำมันใกล้จะหมด แทนที่จะเหยียบคันเร่งเต็มที่เพื่อไปให้เร็วที่สุด ก็เลือกที่จะผ่อนคันเร่ง รักษาความเร็วคงที่เพื่อไปให้ถึงจุดหมาย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนโฟกัส จากที่เคยเน้นการเติบโตของยอดขายหรือ top line growth มาเป็นการเน้นที่ประสิทธิภาพและความสามารถในการทำกำไร หรือ bottom line efficiency จากทุกบาททุกสตางค์ที่หมุนเวียนในบริษัท
และฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในไตรมาส 3 นี้ มันเป็นแค่ฟอร์มชั่วคราว หรือว่าเป็นแนวโน้มที่เห็นมาตลอดทั้งปีครับ ถ้าเรามองย้อนไปตลอด 9 เดือนที่ผ่านมา เรื่องราวยังคงเหมือนเดิมไหม
ภาพรวม 9 เดือนแรกของปี 2568 นะคะ จะเห็นภาพที่คล้ายกันแต่ไม่หวือหวาเท่ากับผลงานในไตรมาส 3 เพียงไตรมาสเดียว โดยรายได้รวม 9 เดือนเนี่ยลดลง 5.5%และกำไรสุทธิลดลงเล็กน้อยที่ 1.9%อยู่ที่ 504.32 ล้านบาท
อ๋อ แสดงว่าผลกระทบจากเศรษฐกิจในช่วงต้นปียังคงฉุดรั้งอยู่
ถูกต้องค่ะ แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจและตอกย้ำแนวโน้มที่เราคุยกันมา
ครับ
คือถึงแม้กำไรสุทธิ 9 เดือนจะลดลงเล็กน้อย แต่อัตรากำไรขั้นต้นตลอด 9 เดือนก็ยังคงเพิ่มขึ้นจาก 17.2%ในปีก่อน มาอยู่ที่ 17.7%ในปีนี้
อ้าว เท่ากับไตรมาส 3 เลย
ใช่ค่ะ เป็นระดับเดียวกับไตรมาส 3 เป๊ะเลย นี่คือหลักฐานที่ชี้ว่ากลยุทธ์การบริหารประสิทธิภาพด้านต้นทุนสินค้านี้ ไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งทำ แต่เป็นสิ่งที่บริษัททำมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี และเริ่มเห็นผลชัดเจนที่สุดในไตรมาสล่าสุด
การฟังดูเหมือนว่าพวกเขากำลังตั้งรับอย่างเต็มที่เลยนะครับ ลดรายจ่ายทุกทางเพื่อความอยู่รอด แต่การทำแบบนี้มันไม่ทำให้บริษัทหยุดการเติบโตหรอครับ ดูเหมือนการหดตัวเพื่อให้มีกำไรหรือเปล่า
เพราะในขณะที่กำลังรัดเข็มขัดอย่างหนัก บริษัทยังคงเดินหน้าลงทุนเพื่ออนาคตด้วยการเปิดสาขาขนาดใหญ่เพิ่มถึง 2 แห่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
และสาขาขนาดเล็กในรูปแบบ DOHOME To Go อีกหนึ่งแห่งภายในไตรมาสนี้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้น่าแปลกใจนะ ในช่วงที่รายได้หดตัวแต่กลับยังใช้เงินลงทุนเปิดสาขาใหม่อีกเหรอครับ ใช่ค่ะ นี่คือส่วนที่สะท้อนความเชื่อมั่นของผู้บริหารที่มีต่อกลยุทธ์ในระยะยาว ณ สิ้นไตรมาส 3 DOHOME มีสาขาขนาดใหญ่รวม 26 สาขา และสาขา To Go อีก 17 สาขาค่ะ
ครับ
การลงทุนขยายสาขาอย่างต่อเนื่องท่ามกลางสภาวะแบบนี้ มันเหมือนการส่งสัญญาณว่า บริษัทไม่ได้มองแค่การแก้ปัญหาระยะสั้น แต่กำลังวางรากฐานเพื่อการเติบโตในวันที่เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว พวกเขากำลังจูนเครื่องยนต์ไปพร้อม ๆ กับการขับรถไปข้างหน้าเลยค่ะ
พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอะไรครับ เรื่องราวจากรายงานของ DOHOME ครั้งนี้เหมือนจะสอนอะไรเราบางอย่าง มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข แต่เป็นเรื่องของปรัชญาในการทำธุรกิจเลย
ถูกต้องเลยค่ะ บทเรียนที่ชัดเจนมากจากกรณีศึกษานี้คือความยืดหยุ่นในการปรับตัวหรือ resilience
Resilience
ค่ะ เมื่อปัจจัยภายนอกไม่เป็นใจ แล้วเราควบคุมมันไม่ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการกลับมาโฟกัสที่การบริหารจัดการภายในให้แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ทำได้ DOHOME เปลี่ยนเกียร์จากโหมดเติบโตทุกราคา มาเป็นโหมดเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ซึ่งก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าการบริหารจัดการภายในที่แข็งแกร่ง ทั้งการคุมต้นทุนสินค้า การรัดเข็มขัดค่าใช้จ่าย และการลดภาระหนี้สิน มันไม่เพียงแค่ช่วยให้บริษัทประคองตัวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ แต่ยังสามารถสร้างผลกำไรที่น่าประทับใจสวนกระแสได้อีกด้วย
มันแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของโครงสร้างการดำเนินงานภายใน แล้วก็วินัยทางการเงินของผู้บริหาร ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนมองหาในระยะยาวเลยค่ะ ได้เห็นแล้วว่า DOHOME ประสบความสำเร็จในการเพิ่มกำไรสวนทางกับรายได้ที่ลดลง แต่ความท้าทายที่แท้จริงหลังจากนี้คือ
ในวันที่เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว และโอกาสในการสร้างยอดขายกลับมาอีกครั้ง
พวกเขาจะสามารถกลับไปสร้างการเติบโตของรายได้ให้กลับมาเป็นบวกอย่างก้าวกระโดด โดยที่ยังคงรักษาวินัยและประสิทธิภาพในการควบคุมต้นทุนแบบนี้ไว้ได้หรือไม่
เพราะการทำทั้งสองอย่างให้สำเร็จควบคู่กันไป ทั้งการขยายยอดขายและรักษาอัตรากำไรที่สูงไว้ จะเป็นบทพิสูจน์ที่แท้จริงว่า DNA ของบริษัทได้เปลี่ยนไปสู่ความแข็งแกร่งในระยะยาวแล้วจริง ๆ ครับ